พ่อใหญ่ลอยมื้อนี้สิไปทางใดบ่พ่อใหญ่ลอย
ไปกรุงเทพ
โอ้โห ลอยปานนี้ยังสิไปกรุงเทพฯได้อยู่บ่
มีเงินก็ไปนำรถมันสิไปหยัง
ว้าโถโถ คือสิเก่งแท้พ่อใหญ่ลอยนี่ เบิ่งงัวซอยเขานี่เด้อ นี่เขาสิไปนั่น
มันก็บ่ให้พอ 5 บาท
ให้อยู่
ขา
หลายกว่านั้นแหละ หลายกว่านั้นแหละ มันก็ยังว่าบักสักมันคือสิพาไปตลาด เขาสิให้ดอก 5 บาท 10 บาทน่ะ ซื้อน้ำแข็งแล้วเบิ่งเอางัวควาย
อะไรอ่ะ หลักก็บ่มี มันหายหมด
หลักก็มีอยู่
กระเป๋าก็หาย เออ มัน
ผูกไว้สั้นๆ เนี่ย ผูกไว้สั้นๆ เนี่ย อย่าไปกินกล้วยกินหยัง ผูกสั้นตอกหลักเอา ให้มันสั้นๆ เพราะมันได้กิน
กินผักแคไล่ออกไปเป็นหยังอ่ะ มันสิยังหยังเจ้า
เฮ้ย ไป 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 มา อีนี่ จะได้บอกยากเดี๋ยวนะ ไป ไป
นี่มาแทน ไก่ตีไก่ตีงัวตีควาย
ไป นะ อีนี่ ไป ไป ลามตอกหลักสั้นๆ นั่น แล้วก็เบิ่งแนวแรกซ้ายๆ ก็มาเบิ่งเอา
มันอยู่ในคอกเลย มันออกมา
ไป แล้วก็เอาเฟืองไว้มันกินนำ เอาหญ้าไว้ตัวหน่อยนี่
เอาไปอย่างนั้น เอามานี่ ให้ใส่แล้วเอาถิ่ม
เอ้ย จะแม่นหวงเนาะ ไม้ซื่อๆ นี่เนาะ พ่อใหญ่ลอยหวงคัก หวงคักหวงแน่เนาะ เอาอะไรละมั่วอะไรไก่
เออ แต่ตีไก่
เออ หวงขนาดเลย ยายพ่อใหญ่ลอยนี่ เออ
มันบ่ทันใหญ่ ใหญ่ขายมัน
โอ้ ใหญ่สิขาย
ขายแล้วบ่ทันใหญ่ ต้นใหญ่ว่าสิแกล้งขาด แกล้งสิหาย
ป้าติโตแกล้งขาด พี่พี่ พี่พี่ จะถึงเวลาแล้วลูก ออกมาเด้อ 88 เหรอ ออกมาเด้อพี่ ออกมาเด้อ
ไปทางไหนแม่นึงมัน
กดลอตเตอรี่ให้
ไปอีกแล้ว
ฮะ ฮะ บ่ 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 บ่กิน บักบก บ่กิน ฮะ บักบกมันไอตัว มันไขมันหลายนำ บ่อ้วนดอก แต่ว่าหมอว่ามีไขมันก็บ่กิน ไอ้เย้ เสือเนาะ ก็ได้
ซื้อบักฮุ่งบ่ครับ บ่มีเงินซื้อ
เขาก็หากินเนาะ
แม่พี่ว่าเอามาปลูกหลายๆ โลดลุง มีที่ปลูกบักฮุ่งเต็มอยู่พุ่นน่ะ วันใดมันบ่มีบักเบี้ยบักฮุ่ง ไปตลาดนัดติล่ะเพิ่นว่า โอ้ย ไผสิไป เงินบ่มี
อุ้ย กดใส่ในของเฮาก็บ่ทันได้อยู่ ใส่อาพี่ อาพี่ เฮาก็ต้องคอยเบิ่งลูกหลานเฮาคือกันนี่ ไปเบิ่งให้โตได้จั่งใดไปก่อน เฮาก็สิเบิ่งของเฮา นี่สิกดนี่ อยู่เทิงเฮือน กดสองเครื่อง ไปข้าวหอมกด โอ้ย ข้าวหอมก็สิกดเป็นคือกันตั๊ว 3 นาทีแล้ว พ่อใหญ่ลอย เขาต้องอัดหลายนาทีอยู่ มื้อนี้อย่าลืมเบิ่งงัวเด้อ มันบ่มาเจ้าก็ตอกหลักสั้นๆ เด้อ มันมา เอาตัวนั้นไปให้งัวน้อยเด้อ แม่สิไปขายลอตเตอรี่ เบิ่งเอางัวได้ บัดนี้ก็เบิ่งคอกแล้ว ถ้าเอามันไป แล้วเอาแต่หญ้าให้กลุ่มน้อย
เอาไว้พี้แหละ เอาไปเหยียบยังเฟือง
บ่ เอาไว้นี่แหละ เอาไว้ทางนี้นั่นแหละ ถ้าเอากลางเว็น เอาเฟืองไว้มันกินแนวซั่นดอก
ไปแล้ว มันไปทางใดแล้วงัว
ไปยังไดงวดนี้ได้ขายบ่ สิขายบ่เลข เอาเงินมาติละ สิเอาไปให้เขา เอาเงินมาเด้อ มื้อนี้เด้อ
เงินข้อยห้ามใช้ทางอื่น ซื้อจักรเล่มหนึ่ง จักรอันหนึ่งเท่านั้น
จ้า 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 ซื้อจักรเล่มหนึ่งให้จ้า เออ ห้ามหยิบจักร สิซื้อจักรแน่นอนบ่ ซื้อจักรแน่นอน
ซื้อนี่แหละ ซื้อเอาเงินมันเข้าในจักรนี่แหละ
โอ้ เอาเงินเข้าในจักร
ขายมานี้ก็ตัวละ 5 บาท 10 บาท
โอ้ ใครหยิบให้
ข้อยหยิบเองแหละ
โอ้โห อีหลีแน่นอน สิซื้ออีหลี
แน่นอน
เดี๋ยวสิพาไปซื้อสุรินทร์ให้ ปีศาจพาไปซื้อสุรินทร์ ซื้อมาไว้ให้ลูกหลานหัดเกี่ยว
แฮงจักรเพิ่นให้ฮ้างๆ เกย
ผู้ใด
โค้งมันก็ฮ้าง
ร้านใด
ฮ้างหมด จักรนี่
เป็นหยัง
หยอดน้ำมันก็ส่ำเก่า
อันนี้ฮ้างอะเนาะ ตากแดดไว้ เฮาก็บ่ฮู้ของใช้เนาะ เอาติตากแดดไว้ก็บ่เบิ่งเอาของ
ตัวนี้แบบมันมีเฮือนกว้าง มันนี่สุกแล่นแม่นเข้าพุ้น สุกแล่นออกมานี่ ตำพุ้น
ประสาทกิน เว้าไปเรื่อยๆ ว่าประสาทสุกไปสุกมาเอา เป็นผีบ้าไปเลย เว้าเนาะ
สุกเขาเก็บไว้ทางนั้น สุกออกมาหยิบอยู่นี่
แล้วจักสิหยิบได้บ่ ลอยพิการปานขนาดนี้ สิเก็บ
เหยียบขาเดียวก็ได้เนาะ
เออ ข้อยสิซื้อไว้แบบเอาไฟฟ้าเหยียบ
บ่เอาเด้อไฟฟ้า
ไฟฟ้านี่มันใช้ตีนเดียวเหยียบค่อยๆ แบบนั้นมันเหยียบบ่ได้ดอก
ตัวนั้นมัน
บ่มีแฮง ไผมีแฮงดอก ต้องซื้อเอาแบบไฟฟ้า แต่สิเอา 10,000 สิพอบ่ล่ะไฟฟ้านี่
โอ้ย
เอาแต่ 7-8 พัน
ราคา 4-5 พัน
4-5 พันบ่มี จักบ่มี 4-5 พัน
ดอก
บ่มี เอาตัวดีเลยแหละ เอาเหยียบไฟฟ้าเลยแหละ ไว้ลูกหลานให้เขาได้เก็บได้เบิ่ง
อยู่ติดกับไอ้อิหยังโรงยิมนั่น อยู่ทางตะวันออกน่ะ ในทางน่ะ เขาตั้งขาย ยี่ห้ออิหยังของพ่อสมพร ที่เพิ่นให้พ่อใหญ่มาน่ะ
ซิงเกอร์
ซิงเกอร์ ทน อยู่สังขะก็มี เขาประกาศอยู่ อยู่สี่แยกต้นตาลนั่น โรงเรียนน่ะ
มันยังสิไปมีขายจักอยู่นั่น
อ้าว เขาขายอยู่สี่แยก อยู่ในมุมนั่น เขาประกาศ ยี่ห้อซิงเกอร์เขาว่า หลังละเท่าไหร่ 8,000 กว่ามันวะ
พี่ โอ้ย เมื่อยเด้หลาน ลูกหลานแต่ละคน
แต่มันเอาหลักมาตอกเหมือนระบบงัวนะ
นี่ 3 นาทีแล้ว เหลือ 7 นั่น ถ้าไม่ออกมาไม่ทันเลยลุงนะ คุณย่าก็ไม่เร็วด้วยนะ คุณย่าก็เซ่ออยู่นะเนี่ย ให้พี่ๆ ทำ ย่าก็เซ่อเซ่ออยู่เลยนี่
เจ้าซื้อแต่น้ำยาซักผ้านุ่มมาแทบบ่มี
อันนั้นมันมียาสีฟันจะเอามาแล้วบ่ จากหั้นที่เลิศ
ยาสีฟันแหละ
สองหลอด เออ ยาสีฟันสองหลอด
เอาไปใช้แล้วหลอดนึงน่ะ ยังหลอดอิหยัง
นั่นแหละก็ซื้อมาให้จั่งซั้นแหละ ได้เงินก็ซื้อมาให้จั่งซั้นแหละ ได้ใช้ อยู่บ่ได้ลำบาก ได้ใช้สอย ก็อยู่บ่ทอน เบิ่งทางพุ้นนี่เป็นจั่งใด อาทานก็ว่าสิให้แม่จิ๋มเอามาให้แหละ
เอาล่ะเนาะ
ท่านเดี๋ยว
ตาดาผมกับไม้บกมันล่ะ เอา 200
นั่นแหละก็สร้างแล้วเขาบ่ได้ให้เต็มแล้ว ของแม่จิ๋มเขาเอาปุ๋ยกากระต่ายให้ เขาปืดประหยัดทานเขาก็ให้ได้หลายอยู่ดอก ถ้าเอานำแม่จิ๋มเลย เดี๋ยวเสียจักหน่อยก็ เพราะว่า หัวนี่ต้องคอยเบิ่งเอาแหน่ ให้ได้กิน บ่ได้กินก็ห่อเฟืองให้มันนี่เด้อ เฟืองในนี่นะ หาอันดีๆ เอาห่อมาเทื่อละหน่อยให้มัน ใส่อภิก็ได้เด้อ สิบอกพี่ไว้
ใส่รถเข็นเอามา
เออ ใส่น้ำมันมาก้อนหนึ่งแล้วก็เอามาแส่มาสายมันหมดสโตก็ได้ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซีค่ะ สวัสดีค่ะ